สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารัก มาพบกับคุณครูพรทิพย์ในรายวิชาภาษาไทยน่ารู้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนิทานของเพื่อนกันค่ะ มีเด็กๆคนไหนชอบอ่านนิทานอีสปบ้างคะ ดีมากเลยค่ะ และวันนี้เราจะได้อ่านนิทานอีสปพร้อมทั้งสรุปความรู้และข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่านนั่นเองค่ะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นิทานอีสปมีต้นกำเนิดอยู่ที่อาณาจักรกรีกโบราณ ลักษณะเด่นของนิทานอีสปคือ ใช้ตัวละครเป็นสัตว์ อีสปเป็นชายชาวแอฟริกา เป็นทาสอาศัยอยู่ในนครรัฐกรีก เป็นอิสระจากการเป็นทาส เนื่องจากเป็นผู้ที่มีไหวพริบและสติปัญญาอันเฉียบแหลม ฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังเรื่องแรกกันเลยค่ะ นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กระต่ายตัวหนึ่งมีนิสัยชอบโอ้อวดว่าตนเองวิ่งเร็วกว่าใคร เมื่อพบเต่าเดินผ่านมาก็เยาะเย้ยว่า โถ คานต้วมเตี้ยมอย่างนี้ เมื่อไหร่จะถึงสักที เต่ารู้สึกโกรธ จึงท้าให้กระต่ายวิ่งแข่งกัน โดยให้หมาจิ้งจอกเป็นผู้ตัดสิน กระต่ายและเต่าออกวิ่งพร้อมกัน แต่กระต่ายวิ่งลิ่วนำไปไกล ปล่อยให้เต่าเดินต้วมเตี้ยมตามไป ทีละนิดทีละน้อย กระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทาง ก็ชะล่าใจ คิดว่าเต่าคงตามมาไม่ทันแน่นอน จึงแวะพักนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ แม้เต่าจะเดินช้า แต่เต่าก็พยายามเดินต่อไป โดยไม่หยุดพัก เวลาผ่านไป กระต่ายตื่นขึ้นมา ก็ตกใจ ที่เผลอหลับไปนาน ก็สายไปแล้ว เต่าเข้าเส้นชัยก่อน และได้เป็นผู้ชนะในที่สุด นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า สอนให้รู้ว่า ความประมาทเป็นเหตุที่ทำให้พ่ายแพ้ ดังนั้น อย่าประมาทและอย่าดูถูกผู้ที่ด้อยกว่าตัวเองเสมอ ไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆสังเกตตัวละครในนิทานที่คุณครูเล่าไหมคะ ตัวละครในนิทานอีสปมักจะเป็นชื่อสัตว์ เช่น เต่า กระต่าย หมาป่า แกะ อึ่งอ่าง วัว และสัตว์อื่นๆอีกมากมายค่ะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ เรื่องนิทานของเพื่อน เด็กๆได้ความรู้ และได้ฝึกอ่านนิทานอีสปเรื่องต่างๆ ได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลิน จากนิทานอีสป และยังสามารถนำข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ ยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูพรทิพย์ได้ใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ